ลงพืชพุ่ง <laughs> ผู้แมลงผึ้ง มาตอมกันโอ้ยสวยงามมากๆเลยจ้าสวยงามมากๆเลยนะจ้าเก็บใบชมพูจ้า สวยงามนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมดอกไม้ริมทางจ้ะ พาเพื่อนๆชมดอกไม้ริมทาง จ้ามีทั้งสีเหลืองมีทั้งสี ดอกพุทธพิชยาจ้ะเพื่อนๆสวยงามมากเลยจ้าสวยงามมากเลยนะจ๊ะ จ้า ดอกทองอุไรจ้าเพื่อนๆสวยงามมากเลยจ้ะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะด้วยดอกพุทธพิชยาจ้ะ โดดเด่นมากเลยค่ะ เก็บภาพดอกไม้ฝากเพื่อนๆค่ะชวนชม ชวนชมรถไฟปูนปูนมาพอดีเลยค่ะวิวรถไฟนะคะวิวรถไฟด้วยเลยนะจ้าได้วิวรถไฟด้วยเลยจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะเพื่อนๆชมดอกไม้นะคะวันนี้พาเพื่อนๆชมดอกไม้ค่ะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้ดอกแพงพวยจ้ะเกิดขึ้นธรรมชาติจ้ะสวยงามมากเลยบรรยากาศดอกไม้สวยๆ ฝากเพื่อนๆนะจ้า จ้า ดอกทองอุไรจ้าเพื่อนๆ สวยงามมากเลยจ้ะ เพื่อนได้รับชมจ้า นี่ดอกกระดุมทองจ้าดอกกระดุมทอง เป็นไม้พุ่มจ้ะเพื่อนๆพุทธพิชยา ชื่อเพราะเพราะค่ะเพื่อนๆนี่ดอกพวงคามจ้ะซูมให้เพื่อนๆรถไฟปูนปูนมาพอดีเลยค่ะวิวรถไฟนะคะวิวรถไฟด้วยเลยนะจ้าได้วิวรถไฟด้วยเลยจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะแรงพืชพุ่ง <laughs> ผู้แมลงผึ้ง มาตอมกันโอ้ยสวยงามมากๆเลยจ้าสวยงามมากๆเลยนะจ้า เก็บ สวยงามมากๆตากแดดตากแดด ดอกยี่เข่งดอกยี่เข่ง แซมด้วยดอกบรรยากาศดอกไม้สวยๆฝากเพื่อนๆนะจ้า เพื่อนได้รับชมจ้า นี่ดอกกระดุมทองจ้าดอกกระดุมทอง เป็นไม้พุ่มจ้ะเพื่อนๆเป็นไม้พุ่ม เกิดธรรมชาติเลยนะจ๊ะเกิดอยู่ริมทางเลยเพื่อนๆชมดอกไม้นะคะวันนี้พาเพื่อนๆชมดอกไม้ค่ะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้ดอกแพงพวยจ้ะเกิดขึ้นธรรมชาติจ้ะสวยงามมากเลย สวยงามมากๆตากแดดตากแดด ดอกยี่เข่งดอกยี่เข่ง แซมด้วยดอกยี่เข่ง เพื่อนๆเคยรู้จักไหมคะสวยงามมากจ้ะ เพื่อนได้รับชมจ้า นี่ดอกกระดุมทองจ้าดอกกระดุมทอง เป็นไม้พุ่มจ้ะเพื่อนๆหรือว่าชบาแกะ สวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ดอกยี่เข่งจ้ะเพื่อนๆดอกหรือว่าชบาแกะ สวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ดอกยี่เข่งจ้ะเพื่อนๆดอกชมพูจ้า สวยงามนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะยี่เข่ง เพื่อนๆเคยรู้จักไหมคะสวยงามมากจ้ะ ผ่านมาเจอดอกไม้สวยจ้าดอกยี่โถเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศดอกยี่โถฝากเพื่อนๆนะคะดอกยี่โถมีกลิ่นหอมนะคะสวยงามมากเลยจ้าดอกแพงพวยจะมีสีชมพูสีแดงสีขาวนะจ๊ะ วันนี้เก็บ แพงพวยสีชมพูมาให้เพื่อนๆเป็นไม้พุ่ม เกิดธรรมชาติเลยนะจ๊ะเกิดอยู่ริมทางเลยจ้า ดอกทองอุไรจ้าเพื่อนๆสวยงามมากเลยจ้ะ บรรยากาศดอกไม้สวยๆ ฝากเพื่อนๆนะจ้า ยี่เข่ง เพื่อนๆเคยรู้จักไหมคะสวยงามมากจ้ะ หรือว่าชบาแกะ สวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ดอกยี่เข่งจ้ะเพื่อนๆดอกจ้า ดอกทองอุไรจ้าเพื่อนๆสวยงามมากเลยจ้ะ ผ่านมาเจอดอกไม้สวยจ้าดอกยี่โถเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศดอกยี่โถฝากเพื่อนๆนะคะดอกยี่โถมีกลิ่นหอม ดอกแก้วกัลยาจ้ะดอกแก้วกัลยาสวยสวยเพื่อนๆ สวยงามมากเลยจ้า เอาเป็นไม้พุ่มใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีดอกเหลืองแซมด้วยจ้ะมีดอกเหลืองแซมด้วยนะคะ สวยงามมากเลยจ้าสวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนได้รับชมจ้า นี่ดอกกระดุมทองจ้าดอกกระดุมทอง เป็นไม้พุ่มจ้ะเพื่อนๆทองอุไร นี่เป็นไม้พุ่มจ้ะเพื่อนๆไม้พุ่มบานบุรี บานบุรีสีชมพูอมม่วงจ้ะ สวยสวยยี่เข่ง เพื่อนๆเคยรู้จักไหมคะสวยงามมากจ้ะ รถไฟปูนปูนมาพอดีเลยค่ะวิวรถไฟนะคะวิวรถไฟด้วยเลยนะจ้าได้วิวรถไฟด้วยเลยจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะจบด้วยที่ทองอุไรนะคะ ดอกพุทธพิชยาจ้ะเพื่อนๆสวยงามมากเลยจ้าสวยงามมากเลยนะจ๊ะเพื่อนได้รับชมจ้า นี่ดอกกระดุมทองจ้าดอกกระดุมทอง เป็นไม้พุ่มจ้ะเพื่อนๆ ดอกพุทธพิชยาจ้ะเพื่อนๆสวยงามมากเลยจ้าสวยงามมากเลยนะจ๊ะหรือว่าชบาแกะ สวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ดอกยี่เข่งจ้ะเพื่อนๆดอก ผ่านมาเจอดอกไม้สวยจ้าดอกยี่โถเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศดอกยี่โถฝากเพื่อนๆนะคะดอกยี่โถมีกลิ่นหอมเพื่อนๆชมดอกไม้นะคะวันนี้พาเพื่อนๆชมดอกไม้ค่ะ เพื่อนๆจ้าอันนี้ดอกแพงพวยจ้ะ เกิดขึ้นธรรมชาติจ้ะสวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากเลยจ้าดอกแพงพวยจะมีสีชมพูสีแดงสีขาวนะจ๊ะ วันนี้เก็บแพงพวยสีชมพูมาให้เพื่อนหรือว่าชบาแกะ สวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ดอกยี่เข่งจ้ะเพื่อนๆดอกเป็นไม้พุ่ม เกิดธรรมชาติเลยนะจ๊ะเกิดอยู่ริมทางเลยหรือว่าชบาแกะ สวยงามมากเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ดอกยี่เข่งจ้ะเพื่อนๆดอกสวยงามมากๆเลยจ้ะ สวยสวยมีผีเสื้อมาตอมด้วยจ้ะสวยงามมาก สวยงามมากจ้ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมดอกไม้ริมทางจ้ะ พาเพื่อนๆชมดอกไม้ริมทาง จ้ามีทั้งสีเหลืองมีทั้งสีด้วยดอกพุทธพิชยาจ้ะ โดดเด่นมากเลยค่ะ เก็บภาพดอกไม้ฝากเพื่อนๆค่ะชวนชม ชวนชมเห็นแล้วก็อดจะแอบถ่ายไม่ได้ ถ่ายมาฝากเพื่อนๆ <laughs> ดอกไม้สวยมากเลยจ้ะดอกไม้สวยมากเลย มีผู้มา ผ่านมาเจอดอกไม้สวยจ้าดอกยี่โถเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศดอกยี่โถฝากเพื่อนๆนะคะดอกยี่โถมีกลิ่นหอมแรงพืชพุ่ง <laughs> ผู้แมลงผึ้ง มาตอมกันโอ้ยสวยงามมากๆเลยจ้าสวยงามมากๆเลยนะจ้า เก็บ ดอกแก้วกัลยาจ้ะดอกแก้วกัลยาสวยสวยเพื่อนๆ สวยงามมากเลยจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะทองอุไร นี่เป็นไม้พุ่มจ้ะเพื่อนๆไม้พุ่มบานบุรี บานบุรีสีชมพูอมม่วงจ้ะ สวยสวยมาฝากเพื่อนๆจ้า นี่ก็สวยจ้าอันนี้ดอกแก้วจ้ะเป็นไม้พุ่มใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีดอกเหลืองแซมด้วยจ้ะมีดอกเหลืองแซมด้วยนะคะ สวยงามมากเลยจ้าสวยงามมากเลยนะคะ จ้ะ สวยสวยจ้ะเพื่อนๆเก็บดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดอกบานบุรีด้วยดอกพุดพิชยาจ้ะ โดดเด่นมากเลยค่ะ เก็บภาพดอกไม้ฝากเพื่อนๆค่ะ ชวนชม ชวนชมหรือว่าชบาแกะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกยี่เข่งจ้ะเพื่อนๆ ดอกสวยงามมากๆเลยจ้ะ สวยสวยมี